ใส่ปุ๋ยแล้วหยอดได้เลย ใช่เลยฮะ ต่อเป็นรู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 แล้วหยอดข้าวแห้ง ในวงแบบเนี้ยอย่าปลูกข้าวอย่างอื่นนอกจากปทุมธานีหนึ่ง ถ้าปลูกข้าวอื่นเนี่ยมันสูงล้มสูงล้มไม่ได้ผล ต้องปทุมธานีแค่เนี้ยมันออกรวงอยู่แค่เนี้ย เนี่ย40 วงจะสีข้าวสารได้2 ถังครึ่ง
เป็นข้าวหอมใช่ไหมเป็นข้าวหอม
ครับเป็นข้าวหอมปทุมธานีหนึ่งเป็นข้าวหอมเสร็จแล้ว ถ้าเรามีที่แบบนี้บนโคกไม่มีน้ำเนี่ย40 วงได้2 ถังครึ่งปทุมธานีหนึ่งแล้วเราสีซื้อลงสี7,000เอาไว้บนบ้านเลยเกี่ยวข้าวเสร็จสีเลยเอามาหุงเลย
เกือบ40 โล38 โล
เนี่ยให้คิดแบบนี้ที่ซื้อข้าวสารกินอ่ะข้าวสารมันอบน้ำยาทั้งนั้นเลยแล้วกินร่างกายเราสู้ไม่ไหวหรอก มันอบน้ำยาดีรุนแรงมันอบรุนแรงเลย
ปีนึงอาจารย์ปลูกกี่รอบครับเนี่ย
ปลูกทุกรอบปลูกทุกรอบไปคิดตี ปลูก แล้วผมบอกงี้นะพอเกี่ยวเสร็จปุ๊บเอาไปสีเพราะมีโรงสี พอทางนี้ก็งัดอีกปลูกอีก พอกินข้าวสารหมด แค่นี้เกี่ยวอีกหมุนอย่างนี้เลย คนเดียวนะใช้เนื้อที่แค่นี้หมุนอย่างนี้เลย
กินได้ทั้งปีก็คือแบบนี้
นี่เนี่ยอย่างเงี้ยทำสถิติให้คนดูว่านี่ คนหนึ่งกินแค่นี้
ทั้งปี
ทั้งไม่ทั้งปีทั้งไม่ทั้งปี2 เดือนครึ่ง120 วันหมดข้าวสารเพราะว่าคนเราเนี่ยมันจะไปงานบวชนาคแต่งงานมันไม่กินตลอดหรอก ผมคิดหมดแล้ว วิจัยออกมาหมดแล้วคนนึงเนี่ย
หมดแล้ว
คำนวณหมดแล้ว คนหนึ่งมีแค่กินแค่นี้ สีข้าวสาร2 ถังครึ่งสีได้2 ถังครึ่งเรากินข้าวสารหมด2 ถังครึ่งอันนี้เกี่ยวอีก
ได้รอบ
ไม่ว่าได้รอบมาอย่างนี้เลย ได้รอบถ้าเราอยู่2 คนทำเพิ่มขึ้นอีก แล้วไม่ต้องซื้อข้าวสารปิดประตูครัวก่อนไม่ต้องซื้อข้าวสาร
น้ำก็ใช้น้ำก๊อก
น้ำก๊อกน้ำบาดาลก็ได้เราซื้อเครื่องสีข้าวตัวหนึ่ง7,000เอาไว้ที่บ้านเลย เหมือนบ้านองคมนตรีที่อยู่สมุทรปราการให้ผมไปดูงานไปช่วยตรงนั้น เขาสีข้าวเอง
ตรงนี้2 เดือนครึ่งตั้งแต่เริ่ม
120ครับ120 วัน ตั้งแต่120 วันตั้งแต่ปักไม้หยอดข้าว120 วัน
แต่นี่ เดี๋ยว
อ่ะ